สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับ ผมก็มาพักห้องพักที่ไม่เคยมาพักนะครับ เรียกชื่อว่าอะไรนะวันบัตเจ็ตนะ อยู่ริมแม่น้ำโขงเลยนะคุณ นี่ครับอาจารย์เจี๊ยบกำลังดูบรรยากาศอยู่
<laughs>
อันนี้แม่น้ำโขงนะ
แม่น้ำโขงอันนี้ฝั่งไทยนู่นตึกสูงๆนู่นค่ะฝั่งลาวเลยนะ
ฝั่งลาว
ใช่ค่ะอันนั้นก็จะเป็นคาสิโนค่ะเรียกว่าคิงโรมัน
อืม อืม ดูเจริญกว่าเมืองไทยมากเลย ถ้าเกิดเทียบตรงเชียงรายเชียงแสนตรงเนี้ยนะ
<laughs> อ่า ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม อาจารย์เจี๊ยบวันนี้เรามาอยู่นะห้องพักของเราเนี่ย ตรงนี้ก็อยู่ติดริมน้ำเลยนะ ห้องพักเท่าไหร่เนี่ยคืนเนี้ย
คืนนี้อยู่ฝั่งติดริมแม่น้ำนะคะเบ็ดเสร็จสราตะ <laughs> จองผ่าน Agoda อยู่ที่พันกว่าบาทค่ะพันหนึ่งร้อย
อืม พันหนึ่งร้อยถ้า walk in มาเองอะ
โอ้น่าจะประมาณพันสองพันสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าประมาณนั้นนะ แต่ห้องนี้ต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าห้องนี้เล็ก
เป็นไซส์เล็กค่ะ
เป็นไซส์เล็กนะ ไม่แพงนะครับเนี่ย เป็นไซส์เล็ก ห้องน้ำก็อย่างเงี้ยนะฮะ ก็เท่าที่เราใช้กันได้เลย ก็ใช้พื้นที่แค่นอนอย่างเดียวนะเรานะ
ใช่
วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาพูดเรื่องนี้ครับ ไหนๆมาพูดถึงเรื่องห้องพักแล้วอาจารย์เจี๊ยบ ก็เลยจะให้อาจารย์เจี๊ยบช่วยคอมเมนต์หน่อย
ค่ะ
บังเอิญผมไปเจอในคลิปใน TikTok อ่ะเขาพูดถึงเรื่องของการที่เขาเนี่ยไปเป็นวิทยากรแล้วก็ได้อยู่ห้องพักที่แบบว่าไม่มีแอร์ เป็นเตียงแข็งๆ แล้วก็มีหมอนหนึ่ง มีผ้าห่มนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย เป็นห้องพักที่แบบว่าไม่สมฐานะวิทยากรอ่ะอาจารย์เจี๊ยบเขาบอกวิทยากรอึ้งห้องพักมันน่าจะดีกว่านี้ จริงๆเขาไม่ได้บูลลี่เองหรอก เขาโทรไปบอกแฟนเขา แฟนเขาก็บอกว่านอนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ แฟนเขาก็ไปโพสต์
อืม
แต่ตัววิทยากรเองอ่ะเขาบอกว่าแค่นี้เขารับได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเอออะไรประมาณเนี้ย แต่เขาก็บอกว่าแต่การไปเป็นวิทยากรมันต้องเดินทางมันต้องมีพลังก่อนที่จะไปเป็นวิทยากรในวันรุ่งขึ้นอะไรเงี้ย มันน่าจะได้นอนห้องพักที่แบบว่ามีความสุขสบายนอนเต็มอิ่ม หรือเหมือนกับเราอ่ะ เวลาเราไปนอนที่ไหนก็ตามเนี่ย ถ้าที่นอนมันนิ่ม ผ้าห่มมันนิ่ม แล้วมันอุ่นแอร์มันเย็นเรารู้สึกว่านอนสบายนะ เรามีความสุขนะ
อืม
นะ ซึ่งที่นี่ก็เป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูหน่อย ที่นี่นี่ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นที่นอนที่โอเค แต่ว่าเมื่อคืนเนี้ยผมนอนที่โรงแรมอะไรนะอาจารย์เจี๊ยบจำชื่อได้ไหม
สยามไทยค่ะ
สยามไทยก็ติดแม่น้ำเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ที่นั่นที่นอนเนี่ยผมประทับใจมาก มันนุ่มมากเลยทั้งหมอนทั้งผ้าห่มทั้งที่นอนนะอาจารย์เจี๊ยบนะ
<laughs> อ่าฮะ ค่ะ
อืม คราวนี้จะถามอาจารย์เจี๊ยบหน่อยว่าจากประสบการณ์ที่คุณเป็นวิทยากร คือผมกับอาจารย์เจี๊ยบนี่ก็ไปเป็นวิทยากรมาหลายที่นะ อาชีพของผมแรกๆก็เป็นอาจารย์สอนหนังสือแหละ แล้วก็มาเปิดสำนักงานบัญชี ช่วงแรกๆเมื่อสิบปีก่อนคนมาจ้างให้ไปพูด เราก็บอกว่าเรามีอาชีพเป็นวิทยากรใช่ไหมแต่จริงๆก็รู้ตัวเองนะว่าเขาก็จ้างเราไปพูดเท่านั้นเอง แต่เดี๋ยวนี้ปีหกเจ็ดเนี่ยรู้สึกเลยว่าอาชีพของผมเนี่ยน่าจะเป็นอาชีพวิทยากรแล้ว ผมกับอาจารย์เจี๊ยบเนี่ยนะ เพราะว่ามีคนจ้างไปเป็นวิทยากรทุกอาทิตย์เลยนะ ก็ไปพูดเรื่องบัญชีภาษีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยจะถามอาจารย์เจี๊ยบว่าจากประสบการณ์ที่คุณ เป็นวิทยากรมาห้องพักของคุณที่คุณไปแล้วคุณเคยรู้สึกว่าแบบท้อแท้หดหู่ใจเหมือนวิทยากรที่ผมพูดถึงบ้างไหมในแต่ละที่ที่ไปมา
ไม่ไม่ไม่รู้สึกนะคะอาจารย์
เหรอ
ก็ใช่ค่ะก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคนะคะในระดับตั้งแต่ปานกลางไปจนถึงในระดับที่เราประทับใจนะคะ
อืม
ในระดับที่ประทับใจหมายถึงแบบเราไม่คิดว่าเขาจะจองโรงแรมหรูให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าแบบประมาณนี้ค่ะ
เออเออเออ คือระดับปานกลางจนถึงระดับสูงเท่าที่เราพอใจมากเลยเหนือความคาดหวังของเรา
อืม ใช่ อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ไม่มีแบบว่ามาให้เราพักแล้วแบบเรารู้สึกว่ามันมันแย่มันไม่เพียงพอกับความเป็นเราอะไรไม่เคยมีแบบนั้นใช่ไหม
อ่าไม่มีไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีนะเออไม่มีพอใจ
ถ้าถ้าสถานที่ที่เราไปเป็นวิทยากรอยู่ห่างไกลจากโรงแรมหน่อยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะจองจองในเมืองให้ค่ะ
อืม
จองในเมืองให้อาจจะใช้เวลาเดินทางประมาณสักสามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะไกลหน่อยค่ะ
อืมอืม สรุปก็คือกำลังจะบอกว่าเท่าที่เรามีประสบการณ์มานะครับผู้จัดงานต่างๆไม่ว่าจะไปเป็นวิทยากรหรือไปเป็นนักวางระบบบัญชีอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เราจะต้องเดินทางไปในต่างจังหวัดแล้วต้องมีที่พักให้กับเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราพอใจทุกครั้งเลยที่เขาพาไป
ค่ะ
แล้วก็มีบางครั้งเหมือนกันที่แบบว่าให้เกินกว่าที่เราคาดหวัง
ค่ะ
นะเช่นที่ไหนบ้างพอบอกได้ไหมบอกเป็นภูมิภาคอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ <laughs> อ๋อค่ะภาคตะวันออกก็โอเคค่ะอาจารย์
ภาคตะวันออกก็โอเค
ค่ะ
ภาคเหนือ
ค่ะก็โอเค
ภาคเหนือก็โอ้โหนะเราก็รู้สึกประทับใจในหลายๆที่คือผมเคยคิดอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนกันนะสมัยแรกๆที่เคยทำอาชีพนี้นะ
ค่ะ
รู้สึกอยู่เหมือนกันว่าเออการที่เราไปทำงานให้กับผู้ว่าจ้างแล้วผู้ว่าจ้างเนี่ยหาที่พักหรือเลี้ยงดูปูเสือเราอย่างดีหรือหาที่พักหรือไม่ได้เลี้ยงดูปูเสือเราอย่างดีเนี่ยมันแสดงถึงความที่เขาให้ราคากับเราด้วยไหม
อืมก็มองได้หลายแง่มุมค่ะอาจารย์อย่างแง่มุม
หรือ หรือฐานะสมฐานะอะไรด้วยไหม
<laughs> อย่างอย่างแง่มุมแรกที่บางคนก็คิดนะนะคะอาจจะมองในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเกรงใจท่านวิทยากรอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัวจะต้อนรับไม่ดีก็ให้แบบเขามองว่าอาจจะเป็นมองคุณค่าอย่างที่อาจารย์มโนบอกเงี้ยค่ะ
พิเศษพิเศษ
พิเศษค่ะใช่ค่ะ
อืม
บางบางที่เขาก็เอ่อ
ให้ในระดับธรรมดา
ทำอ่าปกติ
ที่คนอื่นเขาก็ได้กันอ่าใช่ไหมอ่า
อาอาใช่ใช่ค่ะก็ไม่ได้ถึงว่าแบบแย่นะคะเป็นโรงแรมธรรมดากลางๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เออ
ประมาณนี้นะคะแล้วก็ในอีกในแง่มุมหนึ่งนะคะอย่างท่านที่ในคลิปที่อาจารย์มานพพูดถึงอะนะคะที่มาตัดพ้อเรื่องที่พักอันนั้นอาจจะเอ่อแถวนั้นอาจจะไม่มีโรงแรม
ใช่มันอาจจะไม่มีโรงแรมที่ดีไงมันอาจจะเป็นต่างจังหวัดแล้วก็หาที่พักไม่ได้ก็เลยหาที่พักใกล้ๆให้เพื่อจะได้ไม่ต้องลำบากในการเดินทางก็เป็นไปได้อันนี้ผมมองในมุมผมนะที่ผมเคยเคยไปเดินทางไปในหลายๆที่
ที่ดี ใช่ใช่ ใช่ใช่อย่างเช่นให้ใกล้ๆกับเอ่อจุดที่เราจะทำการอบรมสัมมนาหรือให้ความรู้ของวิทยากรอะนะคะ
อืม
เนื่องจากวิทยากรเองอาจจะไม่มีรถในการเดินทางอะไรแบบนี้ค่ะเกรงใจอะใช่
อืม อาหารการกินหาลำบากอะไรเงี้ยนะหรือความปลอดภัยต่างๆเขาก็เลยหาที่พักให้ที่มันสะดวกใกล้ๆซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมมากแต่ว่ามันก็อาจจะมีองค์ประกอบอื่นๆที่มันเหมาะสมกว่า
ใช่ ค่ะค่ะ <laughs>
ใช่ไหม โอเค ดังนั้นวันนี้ก็ เราจะยืนดูน้ำ แม่น้ำโขงที่ไหลเชี่ยวอยู่นะครับ เพราะว่าวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ ที่เชียงแสน
นะกำลังเปิดไฟ
กำลังเปิดไฟนั่นนะครับคิงโรมันที่อาจารย์เจี๊ยบว่าจะเปิดไฟเห็นชัดๆตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับ ตอนเย็นๆเมื่อกี้นี้ยังไม่ค่อยเปิดไฟนะ
ใช่ค่ะ
หรือเปิดไฟแล้วเรามองไม่เห็นเพราะมันสว่าง
<laughs>